สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้แอดมินจะมาพูดถึงเรื่องราว ONE ลุมพินี 129 ที่ผ่านมานะครับเรื่องราวของคู่เอกซึ่งเขามีเรื่องราวหลังไมค์ของแฟนมวยที่มาสร้างความอารมณ์บ่จอยลมเสียให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะขอพูดเรื่องราวของเต็งหนึ่งนะฮะซึ่งเต็งหนึ่งเป็นแชมป์มาจากรายการอื่นแล้วก็มีสถิติไร้พ่ายมายาวนานหลายสิบไฟต์ซึ่งแอดมินก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่แฟนมวยส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีใจเกเรคอยจับจ้องว่าแชมป์ที่มาจากที่อื่นมาต่อยศึก ONE นั้นจะไปได้ขนาดไหนเชียวจะไปถึงแชมป์ได้ไหมที่เจอต่างชาติในศึกอื่นมันคนละระดับเลเวลกับศึก ONE คือเข้าใจแหละนะว่าจับจ้องในเรื่องแบบนี้กันอยู่ โดยก่อนอื่นผมขอเท้าความในครั้งก่อนนะฮะเต็งหนึ่งแพ้น็อกมักซิมบักทินในยกที่2ใน ONE ลุมพินี 121 แล้วก็มีแฟนมวยที่มีใจเกเรที่อาจจะมีผีพนันเข้าสิงอยู่ก็ได้เนี่ยได้ทำการ inbox ส่งข้อความเข้ามาคุยแบบกันแน่กันแหนแบบหัวร้อนมาเชียวไม่แน่ใจว่าผลประกอบการเนี่ยทำเอาหมดตูดหรือเปล่าก็พิมพ์มาต่อว่าเต็งหนึ่งนะครับว่าพอเถอะพี่ต่อยกับใครไม่ไหวแล้วแพ้ตลอดต่อยมวยสงสารคนเขาเล่นพี่หน่อยครับเสียตลอดเลยว่ะทำเอาเต็งหนึ่งเนี่ยถึงกับของขึ้นตอบกลับไปว่าผมให้คุณเล่นหรอคุณมาสั่งผมพอเลิกต่อยคุณหลอนหรอผมหาเงินเลี้ยงครอบครัวไม่ได้บังคับให้คุณเล่นนี่ผมผิดอะไรอะงงมาให้ผมเลิกชกมวย ล่าสุดเต็งหนึ่งชก ONE ลุมพินี 129 ไปเจอมวยเมียนมาทุนมินอ่องซึ่งก่อนจะว่าด้วยเรื่องของแฟนมวยใจเกเรอีกคนนึงเนี่ยผมขอเล่าผลการชกของเต็งหนึ่งตึงเหน่งสักหน่อยนึง โดยไฟนี้เต็งหนึ่งลดรุ่นลงมาจากไลท์เวทลงมาชกอยู่ในพิกัด 165 ปอนด์นะครับก็ไม่ต้องแบกน้ำหนักคู่ชกมากมายเรี่ยวแรงก็อาจจะหายไปหมดอย่างไวก็เป็นไปได้ในการลดน้ำหนักเยอะแบบนี้มันก็อาจจะไม่ชินยกหนึ่งผ่านไปนาทีกว่าๆเนี่ยสองคนบวกกันอุตลุดปรากฏว่าทุนมินอ่องมวยเมียนมาเนี่ยต้องหลั่งโลหิตลงแผ่นดินอโยธยาเนื่องจากโดนศอกของทางเต็งหนึ่งจากนั้นก็บ้าเลือดลุยด่านะครับเต็งหนึ่งใช้ศอกฮัดชิวฮัดเชยนั่นก็คือจามด้วยศอกสวนเข้าไปเฉาะเข้าไปกรรมการก็ให้แพทย์สนามมาตรวจดูบาดแผลก็ยังสามารถชกต่อได้ ยก2เต็งหนึ่งขวาตัดลำตัวใส่ซิกแพคของทุนมิงอ่องแล้วก็ทิ้งซ้ายเข้าเต็มกรามถึงกับย่อก้นเตี้ยจากนั้นก็มีจังหวะล่อกันนัวนะครับแล้วก็ออกมาผ่อนพอสบโอกาสก็ต่อยกันใหม่อีกชุดหนึ่งแลกกันอย่างได้เสียเลยนะครับกรรมการก็ให้หมอมาดูบาดแผลทุนมินอ่องอีกรอบนึงก็ยังชกได้อยู่เต็งหนึ่งก็เริ่มเหมือนหมดแรงนะครับก็เริ่มเน้นดึงจังหวะหลบจังหวะแรกของทุนมินอ่องแล้วค่อยสวนในจังหวะ2ยก3เต็งหนึ่งเน้นคุมเกมนะครับทุนมินอ่องเลยได้โอกาสไล่ชกเต็งหนึ่งโดนเนี่ยกลเตียเลยหวาดเสียวว่าจะโดนน็อกโดนนับ8เหมือนกัน เท่าที่ดูเนี่ยเต็งหนึ่งหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะครับก็ต้องประคองตัวไปลุ้นเอาคะแนนเอาครบ3ยกก็เอาชนะคะแนนทุนมินอ่องไปเอกฉันท์ แล้วเต็งหนึ่งก็มาโพสต์เฟซของตัวเองนะครับว่ามีแฟนมวยใจเกเรพี่หน้าแมวได้ส่งข้อความมาหลายบรรทัดเลยซึ่งเต็งหนึ่งก็เอามาแคปเปิดเผยสาธารณชนอีกครั้งหนึ่งเลยเป็นที่มาของเราได้เห็นเรื่องหลังไมค์เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละไฟที่จบไปเนี่ยในยุคการสื่อสารที่มันแสนง่ายดายแบบนี้นะครับนึกจะคุยกับใครก็คุยได้ทักไปหาใครก็ทำได้เนี่ยมันมีเรื่องบ้าบอคอแตกให้นักมวยได้สัมผัสอยู่เสมอ แฟนมวยหน้าแมวได้ส่งมาว่าเจอฝรั่งไฟหน้าหรือว่าไฟไหนยังไงก็โดนน็อกถามจริงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอเขาแตกเละเทะขนาดนั้นยังไม่มีใจปิดเกมเสียดายเวลามากที่มานั่งเชียร์ถ้าคุณเจอฝรั่งยังไงก็โดนน็อก 1000% หัวใจน้อยเกินต่อยมวยถ้าเป็นนักมวยไทยคนอื่นนะคู่ชกแตกขนาดนี้เขาขย่ำแล้วหัวใจคุณมันไม่ได้แล้วก็ทำนิ้วปักลง4อันรวดขออวยพรให้รายการขึ้นกับฝรั่งนะผมจะรอดูคุณตีลังกาบนเวที มวยไม่มีหัวใจ คือทั้งหมดทั้งปวงและหลายบรรทัดเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะครับบอกตามตรงเลยนักมวยมาอ่านนี่คงรู้สึกแย่มากอะ่ะคืออ่านโดยรวมเนี่ยพี่หน้าแมวไม่ได้เอาเงินไปลงทุนอะไรใดๆแล้วก็เจ๊งกลับมานะแต่ว่าแฟนมวยอย่างพี่หน้าแมวเนี่ยเขาไม่พอใจที่เต็งหนึ่งไม่ยอมน็อกคู่ชกพอไม่น็อกคู่ชกได้เนี่ยก็ไม่โดนใจพี่หน้าแมวเท่านั้นเองโดยเต็งหนึ่งก็ไม่ได้ตอบโต้พี่หน้าแมวกลับไปนะครับแต่ว่าแคปมาเผยแพร่เป็นวิทยาทานแล้วก็พิมพ์บอกว่าชนะก็โดนด่าแพ้ก็โดนด่า ผมต้องชกแบบไหนถึงจะพอใจพวกคุณ ก็นับว่าน่าเห็นใจเต็งหนึ่งมากนะครับที่ว่าต้องมาได้อ่านได้เจออะไรแบบนี้ทุกไฟท์แฟนมวยจะเอาแต่ใจตัวเองให้ได้ ก็แฟนมวยในกลุ่มประเภทนี้นะครับขอเถอะนะขอเห็นใจเต็งหนึ่งเขาบ้างนะครับเต็งหนึ่งแชมป์ไทยไฟท์เนี่ยลำพังแค่ดีกรีแบบนี้ก็โดนแฟนมวยส่วนหนึ่งเนี่ยจับจ้องแล้วนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งนะก็คืออาจจะมองว่าเต็งหนึ่งเนี่ยหุ่นไม่ฟิตซึ่งใจจริงแฟนมวยส่วนใหญ่ก็อยากให้หุ่นแกฟิตๆนะฮะก็หวังดีแหละเพราะว่าถ้าเกิดหุ่นฟิตเต็งหนึ่งสามารถทำร่างทองแบบนั้นขึ้นมาได้เนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับการชกแน่นอน แต่ในระหว่างที่ทำร่างกายของเต็งหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เต็งหนึ่งพยายามลดน้ำหนักลงมาให้อยู่ในพิกัดที่พอชกสมน้ำสมเนื้อ แต่ว่าการที่แพ้ก็โดนซ้ำเติมชนะก็ไม่ถูกใจโดนด้อยค่าซ้ำเข้าไปอีก แฟนมวยไม่น่ารักเลยนะครับที่ไปทำแบบนี้ และผมก็เชื่อได้เลยว่าไฟต์ต่อไปของเต็งหนึ่งเนี่ยหลังชกจบก็จะมีแฟนมวยไอ้พวกไม่น่ารักแบบนี้ส่งข้อความไปว่าเต็งหนึ่งอีกซึ่งผมเชื่อได้เลยนะครับว่าเต็งหนึ่งก็จะแคปมาให้แฟนๆได้ดูในหน้าเฟซเป็นกรณีศึกษาอีกครั้งหนึ่ง แล้วแฟนๆของช่องก็น่าจะเชื่อได้เหมือนกันนะครับว่าแอดมินช่องเนี้ยแม่งก็จะเอาเรื่องราวเต็งหนึ่งมาทำคลิปอีก สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ